ายเสียง anime จากตัวละครว่าคือเรื่องอะไร
すげえ、力が溢れてくるぜ。
この人土産買ってから来やがった。人が死にかけてる時に。
怪獣、譲り派。てめえら二人に100億万点やるよ。
このままみんなで一緒にいられるといいですね。
何？
すみません、席は埋まっていますよ。ならいいけど。 <laughs>
มีต้องเรียงเรื่องไหม
เรียงครับต้องเรียง
ตายแล้ว มันนึกออกทุกเรื่องแล้ว แต่ตอนเนี้ยเรื่องที่เจ็ดอ่ะ คืออะไร <laughs> ทั้งหมดเจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวไล่ให้ฟัง มีดาดาดันหนึ่ง
すげえ。
จูจูตสึไคเซ็นสอง
この人土産買ってから。
怪獣、
ดอเตอร์สโตนสาม
譲り派。
โชคดีมีชัยสี่
このままみんなで一緒にいられ。
มาฮิโร่ห้า
何？
แปดห้าก็หก
すみません、席は埋まっています。
เจ็ดก็เย็บผ้าหนุ่มเย็บผ้าสาวคอสเพลย์เอ้ยใช่
ならいいけど。
เป็นคำตอบที่ ถูกทั้งหมดครับผม